สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม รบกวนพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง leupold นะครับ รุ่น สี่จุดห้า สิบสี่ คูณ สี่สิบ นะฮะ เป็นงานเกรด สาม เอ นะฮะเขาเรียกเป็นงานเลียนแบบนะครับ แต่ว่าเป็นงานเลียนแบบที่ผมบอกเลยว่าเหมือนมากนะครับ ราคาแค่ สองพัน ไปปลายๆเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของแท้จะตกอยู่ประมาณเกือบ สองหมื่น นะครับ ประมาณ หมื่นแปดหมื่นเก้าพัน เลย ของแท้ผมก็เคยเห็นแล้วฮะ leupold ก็เคยเอามาเทียบกันดูนะครับ ใกล้เคียงมากนะครับ แม้ตัวนี้จะเป็นรองนิดๆนะฮะ เป็นรองหน่อยนะครับ อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โหใกล้เคียงมาก แล้วก็สวยมาก งานนี่เนียนมากนะครับ ทำได้เนียนสุดๆเลยนะครับ นี่นะฮะ อ่า ดูก่อนนะครับ นี่เป็นท่อท่อ ยี่สิบห้า มิลนะฮะ ขอท่อ ยี่สิบห้า มิล แล้วก็เป็นปรับใน นี่ผมเปิดฝาแล้วนะ สเกลละเอียดมากนะครับ ย้ำว่าสเกลละเอียดมาก มีปรับหลาหน้านะครับ นี่นะฮะ ปรับหลาหน้า มีปรับตาหลังนะฮะ ซูมได้ สิบสี่ เท่า คือระยะ ห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับผม ยอดนิยมจริงๆนะครับ ขนาดเบานะฮะ เบานะครับ มาตรฐานทั่วไปเลย แต่ผมบอกเรื่องงานจริงนี่สวยมากนะครับ ของจริงสวยมากๆ กระจกเขียวนะฮะ กระจก เอช ดี สีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเส้นเลงก่อนนะครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะ นี่นะครับ เส้นเลงก็เป็นกากบาทอย่างเดียวนะครับ เป็นกากบาททั่วไปแต่กระจกใสมากเลยนะครับ ขึ้นชื่อ leupold นี่กระจกใสนะครับ โลโก้นี่ครบทุกจุดนะฮะ นี่นะครับ โลโก้ทุกตัวครบนะครับ นี่นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นโลหะนะครับ <coughs> ของแถมนะครับ นะครับ ของแถมก็นี่นะ นี่ครับ มีก็ครบเลยนะครับ ขาจับน็อตคู่นะครับ คู่มือผ้าเช็ดเลนส์นะครับ ฝาครอบหน้าหลังครบเลยนะครับ อยู่ในกล่องอย่างดีนะครับ กล่องเนี่ยมีฟองน้ำรองอย่างดีเลยนะครับ ของจริงก็แบบนี้ครับ แบบนี้เลย กล่องแบบนี้เลยนะครับ เป็นงานบิลเลอร์เกรดอ่า ก๊อป สาม เอ ได้เหมือนมากๆ ซึ่งราคาของแท้เกือบ สองหมื่น แต่อันนี้แค่ สองพัน ไปปลายๆไม่เกิน สามพัน บาท ผมบอกเลยว่าแจ่มนะฮะ แล้วก็ขายไปหลายตัวแล้วด้วย ขายไปน่าจะแบบ สี่ห้าสิบ ตัวแล้วนะครับ ก็ยังไม่เคยเจอเสียนะ บอกเลยว่า ถ้าเห็นตัวจริงแล้วจะเข้าใจเลยว่ามันแบบมันเนียนมากอะครับ โอเค แล้วว่ารู้อยู่ว่ามันสู้ของแท้ไม่ได้หรอกนะครับ มันเป็นรองอยู่แล้ว แต่ว่าใกล้เคียงจริง ถ้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ถึงประมาณสัก เก้าสิบ เก้าสิบห้า เลยนะครับ เหมือนจริงๆนะฮะ เหมือนแม้กระทั่งตรงนี้ครับ เนี่ยดูนะฮะ ตรงสีทองเนี่ย มีจริงๆ ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะฮะ มันจะมีปั๊มลงไปนะครับ ปั๊มรายละเอียดลงไปเนี่ย เป็นตัวหนังสือลงไปเลยนะครับ ปรับหลาได้ด้วย ทุกอย่างครบกระจกใสจัดเลยนะครับ ใส่ได้หมดนะฮะ ลูกกด ซี แซด ลูเกอร์ ปืนลูกกด ปืนลม ปืนอะไรก็ใส่ได้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างครบตามนี้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะ ย้ำว่าไม่แพงนะครับ สองพัน ไปปลายๆนะฮะ ไม่เกิน สามพัน บาท แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางนะฮะ สนใจก็โทรหาทักหากันได้นะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ